กระบี่น้อยเล่มนี้สำคัญนัก ขอพิทักษ์รักษาจนชีพสลาย จะรักชาติศาสตร์กษัตริย์แม้ชีพมลาย ถึงตัวตายขอชาติอยู่คู่ฟ้าดิน กระบี่สั้นนักเรียนนายร้อยมีจุดกำเนิดมาจากที่ใด เหตุใดนักเรียนในเรือจึงเรียกกระบี่สั้นว่ามีดเหน็บ ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมนายอาคิลิส เจ้าของร้าน The Leadership Cafe ร้านอาหารดีๆ ที่ได้เตรียมอาหารทางความคิด หรือที่เรียกว่า Food for Thought ไว้บริการทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับชมความรู้ดีๆกันนะครับ และถ้าต้องการการแจ้งเตือนสำหรับคลิปความรู้ใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนไปยังอุปกรณ์ของทุกท่านครับ ท่านผู้ฟังครับ เคยสังเกตหรือไม่ครับว่าเหล่านักเรียนนายร้อย นักเรียนในเรือ นักเรียนในเรืออากาศ และนักเรียนนายร้อยตำรวจ เวลาที่เขายืนรอรถเมล์หรือว่ายืนรอรถไฟฟ้า ตรงที่ข้างเอวฝั่งซ้ายของเขานะครับ เขาจะห้อยกระบี่สั้นไว้หนึ่งเล่มครับ ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่า กระบี่สั้นนั้นมีที่มาจากอะไร วันนี้ผมนายอาคิลิส อาสาจะเล่าให้ทุกท่านฟังครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ท่านเคยดูหนังฝรั่งที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพวกโจรสลัด หรือว่ากัปตันบนเรือใบอะไรทำนองนี้หรือไม่ครับ ถ้าเคยนะครับ ก็คงจะเห็นว่าพวกที่เขาอยู่บนเรือใบเหล่านั้น จะมีมีดพกเล่มเล็กๆ ไว้ข้างกายตลอดเวลาครับ แล้วมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับกระบี่สั้นนักเรียนนายร้อยแต่ละเหล่าล่ะครับ คือแบบนี้ครับ ในยุคโบราณกาลนานมากๆเลย ยุคที่มนุษย์ยังเดินทางข้ามทะเลด้วยการแล่นเรือใบอยู่นะครับ จุดกำเนิดมันมาจากมีดสั้นที่เหน็บไว้ข้างๆตัว ที่นิยมเรียกกันว่ามีดเหน็บเนี่ยแหละครับ มีดเหน็บนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า naval dirk ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของกระบี่สั้นนักเรียนนายร้อยในทุกๆเหล่าครับ กระบี่สั้นนักเรียนนายร้อยในทุกๆเหล่านั้นนะครับ มาจากมีดเหน็บของนักเรียนในเรือครับ มีดเหน็บหรือที่นิยมเรียกกันว่ากระบี่สั้นนักเรียนในเรือ ภาษาราชการจะเรียกว่ากระบี่สั้น มีดเหน็บภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า dirk D I R K เป็นอาวุธสำหรับเครื่องแบบนักเรียนในเรือ เฉกเช่นเดียวกับกระบี่ หรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า sword S W O R D เป็นอาวุธสำหรับประกอบเครื่องแบบของนายทหารสัญญาบัตร คืออย่างนี้ครับ เมื่อเป็นนักเรียนในเรือก็จะมีอาวุธประกอบเครื่องแบบก็คือมีดเหน็บ แต่ถ้าเป็นนายทหารสัญญาบัตรก็จะมีอาวุธประกอบเครื่องแบบเรียกว่ากระบี่ครับ แบบนี้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่สมัยยุคเรือใบ ที่เกินกว่าร้อยปีมาแล้วนะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่า ในทะเลเมื่อมีคลื่นลมแรงมาก ไม่สามารถลดใบเรือลงได้ทัน ลูกเรือ ในยุคนั้นนะครับ ลูกเรือก็จะพกมีดกันทุกคนละครับ จะใช้มีดพกประจำตัวกรีดใบเรือเพื่อให้ลมผ่านได้ครับ แล้วก็ใช้ตัดเชือกต่างๆ ที่ไม่สามารถปลดได้ทัน เรือจึงจะปลอดภัยครับ ท่านผู้ฟังจะสังเกตได้จากหนังในแนวโจรสลัดทุกๆเรื่องนะครับ นอกจากนี้ มีดเหน็บยังเป็นอาวุธประจำกายที่ใช้ต่อสู้ระยะประชิด เพราะในสมัยยุคเรือใบนั้นนะครับ เป็นสมัยที่เริ่มมีการจัดกองกำลังทางเรือในการรบทางเรือเกิดขึ้นครับ เรือรบนั้นจำเป็นต้องทำการรบในระยะประชิด โดยการนำเรือเข้าเทียบกัน จากนั้นก็ทำการรบแบบตะลุมบอนเพื่อหวังผลแพ้ชนะครับ สำหรับนักเรียนในเรือนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า naval cadet นะครับ ในสมัยนั้นก็เป็นนักเรียนในเรือที่อายุยังน้อยครับ ก็จะรับเด็กที่มีอายุประมาณ สิบสอง ปีขึ้นไป เข้ามาฝึกเป็นนักเรียนในเรือในราชนาวีอังกฤษครับ แต่ว่าเด็กน้อยตัวแค่นี้นะครับ เมื่อมีการรบก็จำเป็นที่จะต้องร่วมรบตะลุมบอนด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ เด็กอายุ สิบสอง ปีนะครับ ร่างกายก็ยังมีขนาดไม่ใหญ่โตนะครับ ส่วนสูงก็ยังไม่สูงพอที่จะ สะพายกระบี่ที่มีความยาวนะครับ จึงจำเป็นต้องย่อส่วนกระบี่ที่เป็นอาวุธนี่นะครับ ย่อขนาดลงมาให้เหมาะสมกับขนาดของตัว จึงนิยมเรียกกันว่ามีดเหน็บหรือกระบี่สั้นครับ โดยเหตุนี้นะครับ ในราชนาวีอังกฤษ นักเรียนในเรือทุกคนนะครับ Naval Cadet ทุกๆคนก็จะต้องพกมีดเหน็บหรือว่ากระบี่สั้น จนกลายมาเป็นประเพณีชาวเรือสืบต่อกันมานับร้อยร้อยปีแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังก็อาจจะสงสัยว่า แล้วการใช้มีดเหน็บหรือว่ากระบี่สั้นในราชนาวีอังกฤษเกี่ยวข้องอย่างไรกับประเทศไทยของเราครับ คือแบบนี้ครับ การใช้มีดเหน็บประกอบเครื่องแบบนักเรียนในเรือของราชนาวีไทยนั้น ก็สืบเนื่องมาจาก พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือว่าทหารเรือนิยมเรียกกันว่าเสด็จเตี่ย ท่านเป็นองค์พระบิดาของทหารเรือไทยครับ ท่านไปศึกษาวิชาการทหารเรือ จากราชนาวีอังกฤษครับ หลังจากที่ท่านได้สำเร็จการศึกษาจากราชนาวีอังกฤษแล้ว ท่านก็ได้มา ปกครองบังคับบัญชาที่โรงเรียนนายเรือที่ประเทศไทย จากนั้น ก็ได้ทรงจัดระบบการศึกษาใหม่เพื่อให้นักเรียนในเรือไทยทุกคนมีความรู้ความสามารถทัดเทียมกันกับนักเรียนในเรือของประเทศในแถบยุโรป นอกจากนี้ ยังทรงนำเอาแบบอย่างการคาดมีดเหน็บประกอบเครื่องแบบจากราชนาวีอังกฤษมาใช้กับนักเรียนในเรือไทยครับ นักเรียนในเรือไทยจึงได้ใช้มีดเหน็บประกอบเครื่องแบบนักเรียนในเรือตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ ท่านผู้ฟังครับ มีดเหน็บและกระบี่ของราชนาวีไทย ที่สุดปลายด้ามจะเป็นรูปหัวช้าง ซึ่งสันนิษฐานเข้าใจว่าเป็นประเพณีที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ธงราชนาวีของไทยเราในสมัยก่อนนะครับ โดยที่แต่เดิมนั้นเครื่องหมายอันเป็นธงประจำชาติไทยนั้นใช้ผ้าสีแดงครับ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งใช้ธงราชนาวีมีรูปจักรอยู่บนพื้นสีแดง ในสมัยรัชกาลที่สองได้เพิ่มช้างสีขาวขึ้น ภายในรูปจักรสีขาวครับ และนับตั้งแต่นั้นต่อมาแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงธงราชนาวีตามลำดับ แต่ก็ยังคงมีรูปช้างอยู่และใช้มาตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ การที่หัวช้างติดอยู่ที่ด้ามมีดเหน็บและกระบี่ของราชนาวีไทย หรือมีรูปตาอันเป็นเครื่องหมายของชาติหรือพระมหากษัตริย์นั้น ย่อมเป็นเครื่องหมายให้นักเรียนในเรือและนายทหารเรือทุกคน ระลึกถึงชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ของตนในทุกๆคราวที่มีการจับกระบี่ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มีดเหน็บจึงเป็นศาสตราวุธสำหรับใช้ประกอบเครื่องแบบการแต่งกายของนักเรียนในเรือมาเป็นเวลาเกือบศตวรรษแล้วนะครับ ก็นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด และก็จัดว่าเป็นสากลครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่อ้างอิงได้ นอกจากนี้มีดเหน็บจึงเปรียบเสมือนเพื่อนที่ดีที่สุดของนักเรียนในเรือ เวลานักเรียนในเรือนั้นขึ้นบกไปยังเมืองท่าในต่างประเทศ และก็เป็นอาวุธของทหารเพียงอย่างเดียวนะครับ ที่นักเรียนในเรือนั้นสามารถนำติดตัวขึ้นไปยังดินแดนในต่างประเทศได้ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดการล่วงละเมิดทางกฎหมายละครับ เพราะว่าเป็นส่วนประกอบของเครื่องแบบและเป็นสากลนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ซึ่งต่อมานะครับ มีดเหน็บนี้ก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนนายร้อยอีกสามเหล่าครับ ก็ประกอบไปด้วยนักเรียนนายร้อยทหารบก นักเรียนในเรืออากาศ และนักเรียนนายร้อยตำรวจครับ แต่ว่านักเรียนนายร้อยทั้งสามเหล่าทัพนั้น ก็จะเรียกว่ากระบี่สั้นครับ ไม่ได้เรียกว่ามีดเหน็บ มีแค่เพียงนักเรียนในเรือเท่านั้นที่ยังคงเรียกว่ามีดเหน็บมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ กระบี่สั้นนี้นะครับยังมีความหมายโดยใน หมายถึงการที่จะเตรียมตัวเป็นนายตำรวจและนายทหารชั้นสัญญาบัตรในอนาคตครับ ท่านผู้ฟังครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทหารเรือเราก็ยังคงนิยมเรียกว่ามีดเหน็บ โดยที่มีดเหน็บของนักเรียนในเรือนั้น จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามประเพณีชาวเรือ ก็คือจะคาดสูงกว่านักเรียนนายร้อย นักเรียนในเรืออากาศ และนักเรียนนายร้อยตำรวจครับ ซึ่งมีดเหน็บของนักเรียนในเรือนั้น ก็จะใช้ประกอบเครื่องแบบของชุดปกติขาว หรือที่เรียกติดปากกันว่าชุดขาวใหญ่ ชุดเครื่องแบบกันหนาว ที่เรียกติดปากกันว่าชุดทูนิก และเครื่องแบบชุดปกติน้ำเงินดำที่เรียกติดปากกันว่าชุดบลู ซึ่งการแต่งกายของนักเรียนในเรือนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตามกฎกระทรวง ออกความตามในพระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารละครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็คือที่มาของจุดกำเนิดของกระบี่สั้นนักเรียนนายร้อย และเหตุใดนักเรียนในเรือจึงเรียกกระบี่สั้นว่ามีดเหน็บครับ ท่านผู้ฟังครับ หากท่านชื่นชอบในการบรรยายของผมนี้ ก็กรุณากด Subscribe กดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส เบิกบานในทุกๆวันครับ เพราะทุกๆวันคือวันที่ดีของทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ